สนับสนุนโดย นิสสันนาวาร่า คูโบต้า ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร SK 999
สวัสดีครับเกษตร Hot News วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับ ต่อไปนี้นะครับการคัดแยกสายพันธุ์ไก่และเนื้อไก่นะครับก็จะเป็นไปอย่างง่ายดายครับเพราะว่ามีการประดิษฐ์คิดค้นกล้องจุลทรรศน์อินฟราเรดขึ้นมาครับทำให้แยกไก่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วด้วยครับ หลังจากที่เริ่มฉายแสงอินฟราเรดจากกล้องจุลทรรศน์นะครับลงบนเนื้อไก่ตัวอย่างเพียงแค่ 10 นาทีก็จะทราบผลว่าเนื้อไก่ที่นำมาวิเคราะห์นั้นเป็นไก่สายพันธุ์อะไรแสงอินฟราเรดที่ฉายลงบนเนื้อไก่ครับจะทำให้สารชีวโมเลกุลจำพวกโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรตนะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงจนสามารถจำแนกความแตกต่างของสายพันธุ์ได้ ผลงานวิจัยครั้งนี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับที่ต้องการแก้ปัญหาการคัดแยกสายพันธุ์ไก่ที่เลี้ยงให้แก่เกษตรกรโดยผลการทดสอบครับมีความแม่นยำสูงถึง 91% นะครับใช้เวลาน้อยและต้นทุนต่ำด้วย
ในอนาคตเนี่ยเรายังสามารถที่จะประยุกต์นะคะหรือต่อยอดงานวิจัยขึ้นไป เช่น กรณีที่ต้องการศึกษาในการปรับปรุงพันธุ์ไก่หรือปรับปรุงระบบการเลี้ยงให้สามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้มากขึ้นเนี่ยเรายังสามารถที่จะเอาเทคนิคเนี้ยเข้าไปช่วยในการที่จะสร้างเป็นเหมือน molecular fingerprint หรือเป็นลายนิ้วมือของไก่เนื้อโคราชในแต่ละชนิดที่เราทำการปรับปรุงขึ้นได้ด้วยนะคะ
คณะวิจัยได้ทดลองจำแนกระหว่างสายพันธุ์ไก่เนื้อโคราชกับพันธุ์ไก่เนื้อชนิดอื่นๆนะครับก็พบว่าไก่เนื้อโคราชจะมีปริมาณไขมันและคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่าไก่เนื้อพันธุ์อื่นๆงานวิจัยนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเกษตรกรจำแนกสายพันธุ์ไก่ที่ตัวเองเลี้ยงเท่านั้นครับแต่ข้อมูลที่ได้นะครับยังทำให้ทราบถึงคุณสมบัติข้อดีและข้อด้อยของสายพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรนำข้อมูลเหล่านั้นไปปรับปรุงการเพาะพันธุ์เลี้ยงไก่ให้ดีขึ้นได้อีกด้วย
หลังจากที่เราร่วมงานวิจัยกันนะคะ แล้วก็ผลการศึกษาออกมาเนี่ย เราก็พบว่า FTIR เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการจำแนกแยกแยะ เนื้อไก่ที่แตกต่างกันได้ ดังนั้นตรงนี้นะคะ ข้อมูลหรือผลงานวิจัยตรงนี้เราก็จะเอาไปประยุกต์ นะคะ ใช้กับหรือว่าใช้ช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีที่มีเนื้อไก่เข้ามานะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการตรวจสอบ แล้วก็บอกว่าไก่ที่คุณกำลัง ขายกันอยู่เนี่ยเป็นไก่เนื้อโคราชจริงๆนะ หรือว่าไม่ใช่
กล้องจุลทรรศน์อินฟราเรดจำแนกสายพันธุ์ไก่นี้นะครับถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการใช้ข้อมูลทางชีวภาพเพื่อจำแนกชนิดของไก่ป้องกันการเลียนแบบเนื้อไก่รวมไปถึงการเพิ่มมูลค่าทางการตลาดในการเพาะเลี้ยงไก่ให้แก่เกษตรกรนะครับ